สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็จะมาดู ในเรื่องของคอมแอร์รถเก๋งนะครับ Honda Brio Mate นะครับ คือขี่มาเมื่อคืนนี้ แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็นนะครับคือคลัตช์ไม่ทำงาน นะครับเดี๋ยวเราจะมาถอด เช็คดูว่า มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่ามันที่สามารถทำความสะอาดแล้วก็ นำกลับไปใช้ได้ไหมนะครับเราก็จะถอด ในน็อตตัวนี้นะครับอันนี้ผมคลายแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือ อ่าคลายออกมาปุ๊บนะครับเราก็ดึงชุดคลัตช์ออกมา แม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดบริเวณนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันมันจะยังสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ อ่าถ้าเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยค่อนข้างที่จะ สูงมากนะครับ สามพัน กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่เขาแจ้งมาเดี๋ยวเราลองแก้ไขดูก่อนนะครับ ขัดเลยนะครับหน้าคลัตช์ ที่ตัวรถ แหวนตัวหนึ่งนะครับอย่าให้หลุดหายนะครับตัวนี้ เก็บไว้ก่อน ขัดดูนะครับ นี่นะครับเครื่องมือเรา โอ้โห ขาวกิ๊ก นะครับขาวกิ๊กเลย อันนี้คือเราสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ ชุดคอมยังไม่ทำงาน เรายังไม่ได้เปิดแอร์นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดแอร์กัน อ่าเราเปิดแอร์แล้วนะครับ คลัตช์แอร์เราทำงานนะครับ อ่าแสดงว่าเราแก้ไขเบื้องต้น ได้นะครับโดยการขัดกระดาษทรายหน้ามัน ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ โอ้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามผลต่อไปนะครับว่าใช้งานแล้วจะเป็นยังไงบ้าง นะครับจะมีปัญหาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะครับเพื่อนๆ